สวัสดีครับมาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา ถอดนะครับตลับหมึกนะฮะให้ท่านดูนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะนะฮะเดี๋ยวให้เห็นกันนะครับว่าทำยังไงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับในการถอด นะตลับหมึกเปลี่ยนหมึกนะครับ ก็ทำได้ดังต่อไปนี้นะครับ สังเกตปุ่มด้านข้างนะฮะมันจะมีปุ่มตรงนี้อยู่นะครับให้ท่านกดบุ๋มๆลงไปอย่างนี้ครับ กดลงไปปุ๊บนะครับแล้วก็ท่านก็ดันออกมาเบาๆอย่างนี้เลยนะครับ เอามาอีกสักรอบนะปุ๊บนะครับกดตรงนี้เลยครับปุ๊บแล้วมันก็จะ pop up ออกมานะครับท่านก็ดึงออกมานะครับ จากนั้นนะครับใช้มือนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีร่องตรงนี้อยู่นะครับให้ท่านใช้มือเลยนะฮะ ใช้มือดึงออกมานะครับอ่ะ จับประคองอย่างนี้นะครับ นะมันจะมีด้านล่างมันก็จะมีนะ นะท่านประคองอย่างนี้นะอ่ะซูมออกมานิดนึงปุ๊บนะนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ ดึงออกมานะครับดึงออกมาดึงออกมาตรงๆเลยนะครับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่ะเห็นไหมฮะตรงนี้มันจะมีร่องอยู่นะครับให้สามารถถือประคองลักษณะแบบนี้ได้นะครับ นะจากนั้นนะครับเมื่อท่านได้หมึกใหม่เข้าไปนะครับได้หมึกใหม่มานะ มันจะมีซีลอะไรต่างๆท่านก็เอาออกให้หมดนะครับที่ไม่เป็นลักษณะ ไม่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันจะมีตัวป้องกันอยู่ก็เอาออกนะครับเอาออกนะดึงออกให้หมด จากนั้นนะครับเมื่อได้แล้วท่านก็ใส่วางลงไปในตำแหน่งเดิมนะครับ สำหรับรุ่นนี้ทำแบบมากระทัดรัดมากนะครับเพราะนั้นการวางของมันเนี่ยนะครับมันจะมีช่อง สังเกตด้านข้างเนี่ยนะครับมันจะมีช่องลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะนั้น ท่านวางนะครับวางลงไปนะฮะให้ตรงนะครับทั้งสองฝั่งวางอย่างนี้เลย นะวางลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็จากนั้นก็ นะวางลงไป พอใกล้จะถึงนะครับแนะนำนะครับให้ท่านกดลงไปนะครับ อย่างนี้นะครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะนะ นะ อย่างนี้ นะครับถ้าเกิดว่ามันแข็งผิดปกตินะครับให้ดึงออกมานะครับให้สังเกตตัวนี้ครับ อันนี้เคล็ดลับเลยนะครับตัวนี้ต้องโยกได้นะครับ มันจะเป็นโลหะนะต้องโยกได้นะครับมันจะเข้าไปเกี่ยวกับล็อกด้านใน นะครับ นะตัวนี้นะครับบางครั้งมันจะแข็ง นะครับ วางลงไปอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นกดลงไป นะ นะจากนั้น ปิดฝาลงไปนะครับต้องปิดได้แบบนี้นะครับถ้าปิดแล้วเกิด นะเอียงด้านข้างนะท่านไม่ต้องฝืนก็ได้นะอย่าฝืนเลยดีกว่านะครับถ้ามันปิดไม่ได้เปิดออกมานะครับจากนั้นตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันตรงหรือเปล่า นะมันตรงหรือเปล่านะถ้าไม่ตรงดึงออกมาแล้วใส่กลับเข้าไปอีกนะฮะ โอเคนะครับนะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ นะมันเปลี่ยนหมึกใหม่นะครับมันจะมีการวอร์มหมึก รอมันสักครู่นะครับ มันจะฟ้องอยู่บริเวณหน้าจอนะครับ นะเมื่อมัน warm เสร็จมันก็จะหยุดนะถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับท่านใดที่ อยากรู้วิธีการเปลี่ยนหมึกนะครับ ให้กับเจ้าตัว HP Laserjet Pro MFP เอ็ม สี่ สอง แปด นะฮะตระกูลนี้นะครับ โอเคนะครับฝากกดถูกใจด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์นะฮะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ